เจริญพรพี่ตรงเจริญพรคุณนัท เช้าวันนี้เนาะเดี๋ยวเราไหว้พระกันและอ่าน พระสูตรกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพกนมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตรงสนใจจะอ่านไหมเอ่ยสะดวกไหม
ค่ะ
พระสูตรนี้ชื่อว่าเครัญญสูตรที่หนึ่งนะเรียนเชิญนะ
เคลัญญสูตรที่หนึ่ง สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณ กุฏาคารศาลา ป่ามหาวัน ใกล้เมืองสา เวสาลี ครั้งนั้นแลเป็นเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจาก ที่หลีกเร้น เสด็จเข้าไปยังศาลาคนไข้ แล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ ครั้นแล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึง เป็นผู้มีสติ มีสัมปชัญญะ รอกาลเวลา นี่เป็นคำเราสั่งสอนพวกเธอ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุย่อมเป็นผู้มีสติอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้มีปกติเห็น กายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมเป็นผู้มีปกติเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมเป็นผู้มีปกติเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมเป็นผู้มีปกติเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมเป็นผู้มีสติอย่างนี้แล ดูกรภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุย่อมเป็นผู้มีสัมปชัญญะอย่างไร ดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวในการก้าวไป ในการถอยกลับ ย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกในการแลในการเหลียวย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวในการคู้เข้าเหยียดออก ย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวในการทรงผ้าสังฆาติ บาตรและจีวรย่อมเป็นผู้มีปกติมีความรู้สึกตัวในการเดินดื่มเคี้ยวลิ้มย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะย่อมเป็นผู้มีปกติทำความรู้สึกตัวในการเดินยืนนั่งหลับตื่นพูดนิ่งดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรอกาลเวลานี่เป็นคำเราสั่งสอนพวกเธอถ้าเมื่อภิกษุนั้นมีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่อย่างนี้สุขเวทนาย่อมบังเกิดขึ้นเธอย่อมรู้อย่างนี้ว่าสุขเวทนานี้บังเกิดขึ้นแล้วแก่เราแลก็แต่ว่าสุขเวทนานั้นอาศัยจึงเกิดขึ้นไม่อาศัยไม่เกิดขึ้นอาศัยอะไรอาศัยกายนี้เองก็กายนี้แลไม่เที่ยงปัจจัยปรุงแต่งอาศัยกันเกิดขึ้นก็สุขเวทนาอาศัยกายอันไม่เที่ยงปัจจัยปรุงแต่งอาศัยกันเกิดขึ้นแล้วจึงเกิดขึ้นจักเที่ยงแต่ที่ไหนดังนี้เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมไปความคลายไปความดับความสละคืนในกายและสุขเวทนาอยู่เมื่อเธอพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเสื่อมไปความคลายไปความดับความสละคืนในกายและสุขเวทนาอยู่ย่อมละราคานุสัยในกายและในสุขเวทนาเสียได้ดูกรภิกษุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกษุนั้นมีสติสัมปชัญญะเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอยู่อย่างนี้ ทุกขเวทนาย่อมบังเกิดขึ้น เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าทุกขเวทนานี้บังเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ก็แต่ว่าทุกขเวทนานั้น อาศัยจึงเกิดขึ้น ไม่อาศัย ไม่เกิดขึ้น อาศัยอะไร อาศัยกายนี้เอง ก็กายนี้แลไม่เที่ยง ปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น ก็ทุกขเวทนาอาศัยกายอันไม่เที่ยง ปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น แล้วจึงบังเกิดขึ้น จักเที่ยงแต่ที่ไหน ดังนี้เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความเสื่อมไป ความคลายไป ความดับ ความสละคืน ในกาย และในทุกขเวทนา ในทุกขเวทนาอยู่ เมื่อเธอพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความเสื่อมไป ความคลายไป ความดับ ความสละคืนในกาย และในทุกขเวทนาอยู่ ย่อมละปฏิฆานุสัยในกาย และในทุกขเวทนาเสียได้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุนั้นมีสติสัมปชัญญะ เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวอยู่อย่างนี้ อทุกขมสุขเวทนานั้นย่อมบังเกิดขึ้น เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า อทุกขมสุขเวทนานี้บังเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่ ก็แต่ว่าอทุกขมสุขเวทนานั้นอาศัยจึงเกิดขึ้น ไม่อาศัยไม่เกิดขึ้น อาศัยอะไร อาศัยกายนี้เอง ก็กายนี้แลไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น ก็อทุกขมสุขเวทนาอาศัยกายอันไม่เที่ยง อาศัยปรุงแต่ง อาศัยกันเกิดขึ้น แล้วจึงบังเกิดขึ้น จักเที่ยงแต่ที่ไหน ดังนี้เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความเสื่อมไป ความคลายไป ความดับ ความสละคืน ในกายและในอทุกขมสุขเวทนาอยู่ เมื่อเธอพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความเสื่อมไป ความคลาย ความดับ ความสละคืนในกายและในอทุกขมสุขเวทนาอยู่ ย่อมละอวิชชานุสัยในกาย และใน อทุกขมสุขเวทนา เสียได้ ถ้าภิกษุนั้นเสวยทุกขสุขเวทนา ก็รู้ชัดว่าสุขเวทนานั้นไม่เที่ยง ไม่น่าหมกมุ่น ไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยทุกขเวทนา ถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าอทุกขมสุขเวทนานั้นไม่เที่ยง ไม่น่าหมกมุ่น ไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยสุขเวทนาย่อมเป็นผู้ปราศจาก กิเลส เสวยสุขเวทนานั้น ถ้าเธอเสวยทุกขเวทนา ย่อมเป็นผู้ปราศจากกิเลสเสวยทุกขเวทนานั้น ถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนา ย่อมเป็นผู้ปราศจากกิเลสเสวยอทุกขมสุขเวทนานั้น ภิกษุนั้นเมื่อเสวย เวทนามีกายเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุด เมื่อเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่าเราเสวย เวทนามีชีวิตเป็นที่สุด ย่อมรู้ชัดว่าเมื่อตายไปเวทนาทั้งปวงอันไม่น่าเพลิดเพลิน จะเป็นความเย็นในโลกนี้ทีเดียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนประทีปน้ำมัน อาศัยน้ำมันและไส้จึง โพลงอยู่ได้ เพราะสิ้นน้ำมันและไส้ประทีปนั้นไม่มีเชื้อพึงดับไป ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุด ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีกายเป็นที่สุด เสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนามีชีวิตเป็นที่สุด ย่อมรู้ชัดว่าเมื่อตายไป เวทนาทั้งปวงอันไม่น่าเพลิดเพลินจะเป็นความเย็นในโลกนี้ทีเดียว จบสูตรที่7
โอเค
เย็นในโลกนี้
อันนี้ เดี๋ยวว่าอันนี้จะได้เห็นว่า เรามีความสุขเราปล่อยวางความทุกข์ได้อย่างไรเนาะ การได้มีสติสัมปชัญญะ ทั้ง ในกายในเวทนาในจิตในธรรม รวมถึงในอิริยาบถต่างๆก็มีสัมปชัญญะรู้ตัว จะนั่งยืนเดินนอน หรือทำอิริยาบถเล็กๆน้อยๆต่างๆเมื่อมีสติแล้วเป็นยังไงครับก็ สามารถจะรู้ชัดสุขเวทนาหรือความสบายนะ ความไม่สบาย แล้วก็ความ อะไรครับเฉยๆความรู้สึกเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ว่าเป็นของไม่เที่ยงเพราะอาศัยกายที่ไม่เที่ยงนี้
ไม่สุขไม่ทุกข์
ทำให้ละ ราคะ โทสะโมหะออกจากใจได้ อันนี้ก็ทำให้ จะ รับเวทนา จะมีเวทนาที่เกิดขึ้นในใจก็ไม่สามารถทำให้เป็นทุกข์เพราะรู้ชัดความเป็นจริงไม่เพลิดเพลินไม่ติดอยู่ ในเวทนาเหล่านั้นนะ ครับ อันนี้ก็เป็น
หลวงพี่
กระบวนการละกิเลส
จะเป็นความ
ว่าไงครับ
เย็นในโลกนี้คือเป็นยังไงคะ
มัน ก็คือท่านก็จิตใจท่านสงบเย็นตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ครับ เนาะใช่ไหม โยมรู้ชัดว่าเวทนา ก็เราได้เสวยเวทนามีชีวิตที่สุดเรารู้ชัดเมื่อตายไปเวทนาทั้งปวงอันไม่น่าเพลิดเพลินก็จักเป็นความเย็นในโลกนี้ทีเดียว ทั้งปวงอันไม่น่าเพลิดเพลินก็จักเป็นความเย็น อ๋อหมายถึง เวทนาอันไม่น่าเพลิดเพลินจักเป็นความเย็นคือเมื่อตายไปใช่ไหมฮะ ก็มันอ๋อขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เวทนาทั้งหลายมันก็ทำอะไรท่านไม่ได้ใจท่านก็ไม่เป็นทุกข์กับเวทนาเหล่านั้นนะ ปกติแล้วเวลาเจอทุกขเวทนาใช่ไหมเราก็จะ ทรมานรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ชอบรู้สึกแบบปฏิเสธมัน อ๋ออันนี้ขอไปนะ ท่านกล่าวไว้ชัดเจนว่าเราเสวยเวทนามีชีวิตย่อมรู้ชัดเมื่อตายไปแล้วเวทนาทั้งปวงอันมากไม่น่าเพลิดเพลินจะเป็นความเย็นในโลกนี้ก็คือ คือมันไม่สามารถทำให้ท่านทุกข์ทรมานใจ นะก็คือแม้ คนทั่วๆไปเนี่ยจะ ทุกข์ใจกับเวลาเจ็บเวลาป่วยเวลาใกล้ตายแต่ทำอะไรอาการเจ็บอาการป่วย หรืออาการทรมานต่างๆทางร่างกายทำอะไรท่านไม่ได้ใจท่านก็สงบเย็นได้ โอเค เมื่อละกิเลสได้แล้วครับ คือก็จะไปอย่างสงบฮะ ประมาณนั้น โอเคก็เดี๋ยวลอง ปฏิบัติธรรมกันเนาะกำหนดมีสติ รับรู้ความจริงครับตอนนี้ใกล้จะถึง6 โมงละอีก1 นาทีงั้นขออนุญาตที่จะตั้งเวลาสัก5 นาทีเนาะ ครับ เจริญพร ที่ส่วนกุศลนะครับ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิด สาธุ เจริญพรพี่ตง